สวัสดีนะครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีแม่ เอฟ ซี นะครับผม ที่มาชมคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กับ น้องช้างนะครับผม ในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็ พาน้องช้างมาเล่นโคลนนะครับผมมาเล่นน้ำ เล่นโคลน ก็คือเป็น ดินโป่งนะครับผมดินที่ อ่า แดงๆนิดๆนะผม แดงๆนิดๆนางลงมวยนางลงนางลงเร็ว นางลงมวย นางลงเร็ว นางลงเร็ว นางลง ฮี นางลงมวย ถอยมวยถอยเร็วถอย ถอย ไม่รู้จะพากันไปไหนนะครับผม ดูพี่พลอยจะอ้วนมากนะครับผม แล้วก็สองห้าจะ <laughs> ทรงอย่างนี้ผมทรงอย่างแบดเซฟอย่างบอยนะครับผม ก็ อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ให้กับน้องด้วยนะครับผม นี่เราจะไปดูข้างหน้านะครับผมว่า น้องจะทำอะไรเอ่ยนะครับผม กับควานเองนะครับผมก็ ที่เราดูนะครับผม ก็อาจจะ มี บางครั้งที่เรา ไม่ได้ไลฟ์สดหรือว่า ในการป้อนผลไม้ให้กับน้องนะครับผมพอดี ควานก็ต้อง ตัดหญ้านะครับผมตอนเช้าแล้วก็ ควาน แฟนของควานเองควานโบนะผมก็ ต้องช่วยนะครับผม ในการ ในการที่ว่า ตัดหญ้าให้กับน้องนะผมนางลงเว้ย นางลงเร็ว นางลงเว้ย กับควานเองนะครับผมก็ เป็นที่สิ่งที่เราก็ต้อง ทำเป็นประจำนะครับผมทุกๆวันนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมกับควานเองนะครับผม ควานก็ต้องทำหน้าที่จุดตรงนี้นะครับผม ให้กับ ครอบครัวของควานเอง นะครับผม ก็ไปนางลงมวย เอ้ยนางลง อาการน่าอยู่ฮะนางลง นางลงมวย นางลง นางลง ฮี ฮี นางลงมวย ไอ้กระดานางลงฮะนางลงมวย ลงลง นี่ครับผมในการทำ เราทำอ่า ในการอ่ายังไงครับผม ควานเชือกเดียวไอ้ควานคนเดียวผมก็อาจจะทำหลายๆอย่างนะผมบางครั้งก็อาจจะ ยังไงผมเพราะว่าในการเราอ่าเป็นลูกจ้างนะครับผมเป็นลูกจ้างกับอ่า เจ้าของปางนะครับผมเราก็ต้อง take care แขกแล้วก็ต้องดูแลความปลอดภัยนะผมอันดับหนึ่งนะครับผมเฮ้เฮ้เฮ้ เอาในไหม รับลงมวยรับลงเร็วนั่งลง นี่นะผมก็ ควานก็พยายามให้ อ่าเสาห้ากับพี่พลอยนะครับผมให้ใกล้ชิดกันมากนะครับผมเพราะว่าเสาห้าก็ เริ่มโตขึ้นเยอะๆแล้วก็ อาจจะไม่เกรงกลัวพลอยนี่นะครับผม ควานก็ต้องดูแลความปลอดภัยนะครับผมสำหรับควานเองนะครับ เพราะว่าที่พลอยนี้ก็ไม่ใช่อ่า จะยอม ช้างเชือกไหนง่ายๆนะครับผมถอยเสา ถอยมาเสามา เสามา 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 ก็อาจจะเป็นประมาณนี้นะผม ควานก็จะสังเกตดูอาการนะครับผม ช้างแต่ละเชือกว่าเป็นแบบไหนยังไงนะครับผม ในความคิดของควานเองควานก็ ไม่แข็งแรงนะครับผม <laughs> ไม่แข็งแรงไม่มีประสบการณ์เยอะนะครับผม ควานเองนะครับผมอาจจะเรียนมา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  ควานก็ต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับผม ก็ไปเบนมามา มา มาสองมา สองมา สองมา อีกดอ่ะเอาไหนว่าดุไว้เยอะฮะ ฮะ ฮะ ว่าไม่ดุไว้วะ ยังไง ฮะ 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 ว่าไม่ดุไว้วะ ฮะนางลง นางลงเร็ว นางลง นางลง นางลงเว้ย ก็ฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ก็พอดีน้องมีเสียงรถนะครับผมก็ ฝากกดติดตามด้วยผมความที่ปลอดภัยของน้องช้างแล้วก็ คนรอบข้างนะครับผม ก็ อย่าลืมกดติดตามให้กับน้องนะครับผม สวัสดีครับ